อ้าวรายการมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเข้าพบกับรายการBaKaToonตอนที่ สามสิบ แล้วนะครับผมและยังอยู่กันเช่นเดิมนะครับ กับท่านนายพลพี่กวินแห่ง dexpress และคุณบูจาก Luckpim สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
นะครับ ก็ยังคงมาแนะนำหนังสือดีๆกันนะครับสำหรับรายการBaKaToonของเรานะครับ แต่ว่าอันนี้นี่ ผมเริ่มสงสัยมากมันคืออะไรอะเนี่ย
ก็หนังสือที่จะแนะนำครับผมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เทปเทปถัดไป
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเทปหน้าใช่ไหมคือ
ใช่ใช่ใช่
ให้ดูว่าแม่งสดใหม่มากครับคุณครับ มากันเป็นปรูฟเลยฮะ
ไม่ ไม่มีปก
ครับไม่มีปกไม่พอครับ หนังยางต้องรัดมาแล้วมันขาดด้วย
อันนี้พี่เอิญทำ
ต้องมามัดให้รอบหนึ่ง
ทำทำขาดเมื่อกี้
จ้ะโอเค ก็เดี๋ยวยังไงเรามาแนะนำมังงะกันดีๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้รูปแบบรายการของเราจะเปลี่ยนมาเป็นตอนละเล่มนะฮะเพื่อให้รายการของเราสามารถออกได้ถี่ขึ้น นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้สำหรับมังงะที่เราจะมาแนะนำกันยังอยู่ในช่วงของก่อนงานสัปดาห์หนังสือ เริ่มต้น ขอเป็น ค่ายหนังสือละกัน เริ่มต้นที่คุณบู๊เลยละกันครับ
ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะฮะ
ไม่ต่างนะฮะมีเรื่องอะไรบ้างฮะที่จะมาแนะนำกัน
อ่ะ เอาเรื่องนี้ละกันนะ ก็อ่ะตอนนี้ก็ช่วงออกก่อนงานหนังสือเนาะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นหนังสือที่ออกก่อนงานหนังสือเนี่ยแหละนะครับผมที่จะมาพูดคุยกันนะครับผมเรื่องนี้จริงๆออกมาสักพักแล้วนะครับผมมีทั้ง
ครับ ครับ อ่า
light novel มีทั้งมังงะ
ครับ อนิเมะ
นะครับผมอนิเมะยังครับ
เมย์ยังไม่
ยังไม่ทำ
ผมนะฮะแต่เขาประกาศแล้วล่ะแต่ยังไม่มีกำหนดออกมานะครับผม
อ่า
ก็หาดูได้ตามตอนเราเราก็หาดูได้ตาม
กับ
จ๋า
เว็บไซต์ทั่วๆไป
ตามตามตามแหล่งต่างๆนะครับผมที่
เย้
พึงประสงค์
อืม
อ่าจ้า
นะ อ่ะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับเรื่องนี้นะครับก็ในชื่อภาษาไทยว่าฟันเฟืองหัวใจกลไกเวลานะครับหรือว่า
ครับ
Clockwork Planet นั่นเองนะครับผม
ใครเป็นคนตั้งชื่อภาษาไทยให้กับค่ายนี้วะเนี่ย
นะของกองกบกคิดกันครับผมช่วยๆกันคิดครับผม
แต่ละชื่อมานี่ของคุณนี่มาวิลิศมาหลามาก
นะฮะ
นะฮะ เชิญต่อเลยครับ
ครับผม ผลงานนะครับอาจารย์คนนี้เป็นเหมือนกับเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รวมผลงานของหลายๆคนนะครับผมก็คือผู้แต่งนะฮะคืออาจารย์คามิยะยูนะครับผมผู้ที่แต่ง
ครับ อืม ครับ
Light Novel No Game No Life นะของทาง
อืม
Animax นั่นเองนะครับผมส่วนคนออกแบบตัวละครนะ
ครับ ครับ
โดยต้นโดยโดยแต่เดิมแล้วเนี่ยก็คือคุณชิโนะชิโนะก็คือคนที่ออกแบบตัวละครให้กับเรื่องวันอาทิตย์ที่ไม่มีพระเจ้าของทางเซนชูนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อันนี้ก็ลายเส้นโดยคุณ
อ่าครับผม
Kuro ครับผมในเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนหรือมังงะนั่นเอง
ครับ
นะครับผม
คนนี้วาดให้กับ
วาดวาดในฉบับนี้
โอเค
วาดในฉบับนี้
นึกว่าแบบเอ่อที่ไปวาดเรื่องนี้ให้กับสยามอินเตอร์คอมิกนะจะได้มา
นะ
ครบทุกค่าย
รวมๆกัน
ไม่ไม่แน่ใจว่ามีผลงานเรื่องอื่นหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองเช็คกันดูอีกทีเนาะครับผมเรื่องนี้ก็อ่ะตอนนี้ออกถึงเล่มสาม
ครับ ครับ ครับ
นะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเขาพูดถึงเรื่องของโลกที่ตายไปแล้วนะครับคือโลกโลกที่โลกที่ไม่ไม่เหลือไม่หลงเหลืออะไรแล้วอ่ะ
ฮะ
ก็คือโลกโลกที่ตายไปแล้วปกติโลกเราจะมีการเคลื่อนไหวของมวลสารต่างๆภายในโลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อโอเค ใช่ก็คือถ้าพูดถึงตาม
อ่า
Discovery Channel นะฮะ Explore Your World ก็จะเป็นลักษณะว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงเองเนี่ยอย่างทุกวันนี้โลกของเราก็จะมีการหมุนรอบตัวเองพร้อมกับมีส่วนของตัวที่อยู่ภายในใต้พื้นโลกไปมันก็จะเป็นแบบพวกลาวาหรือตรงแกนโลกที่มันจะเป็นอ่าโลหะหลอมเหลวเลยซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่ของมันไปเพื่อที่จะทำให้เกิดสมดุล
อ่าใช่ครับผม อ่า อืม อ่า อ่า อ่าประมาณนั้น ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
ของโลกใบนี้ในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความร้อนหรือว่าส่วนของตัวการสร้างสารต่างๆออกมานะครับ
ใช่ครับ เรื่อง อ่าถูกต้องครับผม
นี่นี่อันนี้คุณคุณรู้ดีมากเลยเนี่ยคุณ
แต่โลกนี้คือเป็น พี่ ผมว่าเป็นคนที่ดู Discovery Channel เป็นแบบช่วงเวลาว่างผมก็เปิดช่องดู
คุณคุณรายรายการไม่ต้องการสาระขนาดนี้หรือเปล่าใจเย็นๆดูมีความรู้ว่าว่ากับที่ที่คิดนะ
ดูดูมีความรู้กันที่คิดนะครับผม
คุณรู้ดีเกินไป
อ้าวกลับมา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 อย่าร้องอย่าร้องนะฮะ
ไม่ได้ร้องนะฝุ่นมันเข้าตานะ ต่อเลยครับ
อ่ะก็แล้วก็มีเหมือนนักทางก็บอกว่าเป็นช่างทำนาฬิกาคันหนึ่งได้คิดค้นสิ่งที่เรียกว่าฟันเฟืองขึ้นมาและเอาฟันเฟืองพวกนี้ไปใส่ในแกนกลางโลก
อ่า อ่า
เพื่อทำให้โลกกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ตั้งชื่อโลกนี้ขึ้นมาใหม่ว่า
อืม
Clockwork Planet
อ่าครับผม
นะครับผมเรื่องเนี่ยกล่าวถึงอ่าก็ด้วยความที่โลกอาจจะมีอายุมานานแล้วถึงฟันเฟืองมันต้องถึงวันหนึ่งที่จะต้องซ่อมอะไรเงี้ยมันก็เกิดเกิดเรื่องของการเสื่อมอ่าเริ่มเริ่มเสียหายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ในช่วงช่วงเนื้อเรื่องนี้ก็มีพระเอกของเรานะครับก็เป็นเด็กม.ปลายธรรมดาคนหนึ่งแต่มีความสามารถพิเศษหนึ่งอย่างก็คือหูเขาเนี่ยจะเป็นหูที่ดีมาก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 เลยคือสามารถได้ยินเสียงแบบเสียงฟันเฟืองนาฬิกาเล็กๆอ่ะ
อืม ครับ อ๋
รายละเอียด
อ
อ
มาก
ืม
พระเอกของเราหูดีนั่นเองนะฮะ
ๆครับผม
ห้ามผวนใช่ไหม
ห้ามผลนะ
ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้นเลยต่อเลยจ้า
เอาเหรอเอาช่างมันข้ามมันต่อไปนะฮะ
จ้า
แล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งครับผมเขาก็มีกล่องวัตถุแปลกประหลาดตกมาในบ้านเขา
ครับ
นะครับผมก็เป็นออโตมาตาตกลงมา
ออโตมาต้าคือ
มันคือหุ่นกลนั่นแหละครับ
อ่าโอเค
อืม
ใช่หุ่นกลตกลงมาปึ้งเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีฟันเฟืองอะไรทุกอย่างขัดขัด
ครับ
อ่าเขาก็เลยซ่อมหุ่นตัวนี้ขึ้นมา
อืม อ่า
อ่าแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บก็ได้รู้ชื่อว่าหุ่นตัวนี้มีชื่อว่าริวสึ
อ่า
นะครับเป็นหุ่นที่ในรอบพันกว่าปีไม่เคยมีใครซ่อมมันได้
ครับ
มีอีพระเอกคนนี้ฮะ
ครับ
ซ่อมมันได้โดยกันแค่แค่ฟังเสียงแล้วก็รู้ว่าอ๋อมีฟันเฟืองนี่แหละมันขัดกันอยู่
ซึ่ง ซึ่งหุ่นตัวนี้ก็คือหน้าปกนี่เอง
ก็คือเนี่ยครับผมนางเอกนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมอ่ามันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าพระเอกของเรานะครับจะต้องเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขเพื่อไม่ให้อ่า Clockwork Planet ต้องล่มสลาย นะฮะร่วมกับนักวิทยาศาสตร์คนอื่นอีกนะครับ
อืม อืมครับผม
ในเรื่องนี้นั่นเอง
อืม
พูดง่ายๆก็คือจะเป็นเรื่องราวพล็อตมาตรฐานมาก
ใช่
สาวน้อยตก
แฟนตาซีมาตรฐานตกมาจาก Boy Meet Girl
Boy Meets Girl ด้วยกันที่ผู้หญิงตกมาจากฟ้า
อืม อืม
ใช่
เห็นเหตุวาสนาอะไรสักอย่างหนึ่ง
มีประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าเรื่องที่ใช้พล็อตนี้
น่าจะมากกว่านั้นแล้วล่ะอืม
อ่าครับผม
แต่ความแตกต่างมันจะมีนิดนึงตรงที่ว่าอาจจะเป็นพอดอ่ะพอประมาณนี้ตกลงมาเจอกันก็จะทำให้เกิดของรูทฮาเลมอะไรต่างๆนานา
ครับ ครับ
นู่นนั่นนี่แต่เรื่องนี้ก็คือค่อนข้างที่จะฟันธงนะครับผมว่าน่าจะคู่กัน
อ่า
นะครับด้วยความที่ตัวริวสือนะครับเป็นตุ๊กตากลแต่ปากเสีย
ครับ อ๋อ
นะฮะพระเอก
อืม
ปากเสียซึนเดเล่อะไรอย่างงี้
ก็เหมือนจะเป็นเป็น ไม่ไม่ซึนเดเระแต่แค่ปากเสีย
อ่าครับ
อ่าแล้วสั่งด่าว่าเออคุณเป็นคนที่ไม่มีอะไรนะมีความสามารถไร้น้ำยาไร้ประสิทธิภาพแต่หน้านางก็แดงไปและยิ้มไปพูดไป
แต่บ้านผมเขาเรียกสื่อนะ
ก็ซูเดเลนะ
มันคือมันมันเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเป็นการบอกรักในในในอะไรอย่างนี้ด้วยใน
<laughs> อ๋
อ่าโอเคโอเค
ตัวอะไรอย่างนี้
อ
โอเค
คือจะพูดประมาณนี้นะฮะ
ครับ
อืม
ครับ
อ่ะตัวพระเอกก็เหมือนจะเป็น S เป็นเป็น M นิดๆ
อ่าครับ
อืม
อ่าก็จะชอบทำให้ นางเอกของเรา ดุด่าว่ากล่าวบ่อยๆ
คือ อ่าฮะ
อื
อ่าแต่ตัวหุ่นเนี้ยก็คือเป็นหุ่นที่ยังไงดีล่ะต้องบอกว่าเทพมากถ้าเกิดคุณคนเคยอ่านจะเคยแบบดูเรื่องอ่า
ม
คืออีสไตล์ที่บอกว่ามาจาก
สงครามจักรกลบงการเนี้ย มาจากตรงนั้น
พัน
อ่า
พันปีจะโผล่มาได้สักครั้งหนึ่ง
ไม่มีใครซ่อมได้นะ
คือถ้าไม่ใช่ระดับเทพมากๆอาวุธในตำนานก็ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะ
นั่นแหละครับผมนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นนะครับผม
ครับ
ก็ต้องลองอ่านกันดูนะมังงะออกมาตอนนี้สามเล่มแล้ว
ฮะ ครับผม
นะผมนิยายออกมาอยู่ที่สองเล่มนะครับผมใครที่ถามเล่มสามอยู่ก็แปลอยู่นะครับรอสักครู่นะครับอย่า
ครับ
อืม
ทวงกันเยอะ
ครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่าแฟนผมเป็นฟันเฟือง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันฟอเหมือนกันใช่ไหม
แม่ มันก็ฟอร์เหมือนกันเนาะเออแฟนแฟนผมเป็นฟันเฟืองเออมันก็เป็นฟันเฟืองนะ
<laughs> อ่าแฟนผมเป็นนะฮะ ฟันเฟืองหัวใจกลไกเวลา
กลไกเวลาครับผม
อืม
ครับผม
อ่ะ
โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะจากทาง Luckpim นะฮะไหนดูหน่อยซิว่าใต้ปกมีอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไว้รอบนี้
ปกติ
อันนี้เด็กอ่านได้ผู้ใหญ่อ่านดี
ครับผม เล่มต่อมาจะเป็นทาง Luckpim เลยไหมฮะเอ้ยจะเป็นทาง
เฮ้ย
dexpress เลยไหมฮะ
เล็กเพชร เล็กเพชรเล็กเพชรได้ได้
ได้อยู่ใช่ไหมฮะโอเคครับ
ได้ได้ได้ อันนี้ก็
แป๊บ
เดี๋ยว
เอาเฮ้ย
หนึ่งเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดได้
มาจีมาจี
เดี๋ยว
อันนี้ปกติมันถอดได้อยู่แล้ว
ถอกวิก
อ๋อถอดได้ใช่ไหมอุมาจีหัวหลัก
ได้แล้วมันถอดได้
หยาบคาย
อย่าทำร้ายมาจิ
กรุณาอย่าทำร้ายอนิเมะที่คุณรัก
อ๋อมันคืออุตาปิ้น
อืม
อ่ะต่อต่อต่อเลยพี่ต่อ
นี่เอง
อืมก็
เลย
<coughs> ก็เล่มเล่มของทางเด็กเพจที่แนะนำนะครับก็ชื่อเรื่องภาษาญี่ปุ่นว่าโอโจโจโจนะครับโจโจโจสามคำนะ
ครับ โอโจโจโจ ครับ
ชื่อไทยคือโถโถโถแม่คุณหนู ใครตั้งชื่อก็ไม่รู้เหมือนกัน คือ
แป๊บหนึ่งเป็นบอกกทำไมไม่รู้ได้ไงไงตั้งชื่อไทย
มันมีบกอีกคน
อ๋อโอเค
อ๋อบกฝั่งการ์ตูนญี่ปุ่นเขาตั้งมาโถโถโถจริงๆตอนผมคิดแรกๆเป็นเป็นอะไรนะคุณคุณหนูปากร้ายกับนายตาขวาง
ครับ โจโจโจ
จะเกาหลีหน่อยแต่เขาเลือกเป็นโถโถโถ
โถโถโถอ่ะ
ก็ ก็ก็เอาตามเขา
ครับ
นะครับก็ เรื่องนี้เป็นแนว love comedy ครับก็เป็นการ์ตูนสี่ช่องจบ
ฮะ ครับ
ยงโคมะนะ
อืม
น่าจะ น่าจะคุ้นชินกันมั้งโยการ์ตูนยงโคมะแต่บ้านเราช่วงนี้ก็กระแสยงโคมะก็หายไปเยอะละ
แต่ก็มีหลายเรื่องที่ก็ยังใช้สไตล์นี้ได้อยู่
ก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าก็น้อยละยุคยุคที่มันดังๆเป็นยุคแบบพวกลัคกี้สตาร์กันนะ
อาซึมังงะไดโอ
อาจารย์กับคุณกับอาจารย์เก่าไป
ไอ้ต่อมันตัวเปิดเลยนะโอเคต่อเลยครับ
เออ เออแล้วแต่อันนี้การ์ตูนสี่ช่องจบครับเรื่องเรื่องเรื่องนี้จากสำนักพิมพ์ไทเคโชโบในญี่ปุ่น
ครับ ครับผม
อืม ถ้าผมจำไม่ผิดในในญี่ปุ่นจะพิมพ์ในเว็บมั้งหรือพิมพ์ในเล่มเนี่ยแต่ก็เป็นสี่ช่องจบเนี่ยแหละครับ
อืม
เรื่องอันนี้ผมต้องอนุญาตขออนุญาตอ่านชื่อชื่อตัวละครนะครับเพราะว่ามันอ่านชื่อยากมากนะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องของคุณหนูนะครับที่ชื่อว่าจิโคคุเมกุริฮารุโอ้โหชื่อยากมาก
ขอเรียกสั้นๆว่าอิจินะ
<laughs> ฮารุครับฮารุฮารุ
<laughs> ฮารุครับ
นะครับแล้วก็ ตัวพระเอกนะครับชื่อคาวายานางิซึเละซึเละ ยากไหม
งงตรงทำไมมันต้องเบิ้ลชื่อ
ซื้อเละซื้อเละ
ทำไม
ท้ายวะ
เออแต่มันออกคนละสื่อนะมันสื่อมันสื่อสื่อกับสื่อกับสื่อมันสื่อสอเสือกับสอโซ่
อ่าเป็นอ่ามันจะเป็นถ้าเกิดว่า
ซื้อซอโซ่กับซื้อสอเสือ
ไทย
อืม
อ่า
ถ้าเกิดไทยจะเป็นสอเสือกับซอโซ่แต่ถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นมันจะมีสองตัวที่อ่านใกล้ๆกันคือสื่อกับ
อืม สื่อจิอะไรเงี้ย
จื่อ สื่อแบบสื่อ
อ่า
เออ
ผสมจื่ออ่ะ
อ่
เอออ่านออกเสี
จื่อ
า
ยงยากหน่อยนะครับ
อันนั้นซึ่งคนไทยออกเสียงตกเกือบทั้งชั้น
ก็เรื่องนี้มันก็เป็นแนว love comedy ตรงๆเลยนะครับก็คือตัวนางเอกนะครับเป็นคุณหนู
ครับ
คุณหนูที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในโรงเรียนนะครับ
ครับผม
ก็ด้วยความเป็นคุณหนูครับก็จะแบบ
อืม
เอ่อมองว่าทุกคน ต่ำต้อยกับกับฉันอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็อยากมีเพื่อนอันนี้ซินเดอเรลล่าอย่างที่ว่านั่นแหละ
ครับ อ่า แต่คือจะเหมือนกับแบบว่าอยากมีเพื่อนนะแต่ว่า
แต่เวลาเพื่อน
ดูนั่นสิไอ้ไพร่สถุนตัวนั้น
เออ เกินไปแต่ก็ใกล้ๆอย่างนั้น
<laughs> โอเคโอเค
ก็จะก็ก็จะก็จะก็จะพูดกับเพื่อนๆแบบนั้นแหละแล้วแล้วก็จะรู้สึกตัวอีกทีว่าทำไมทำไมจะต้องพูดอย่างนั้นไป
อืม ทำไมฉันเป็นคนปากร้ายจังเลย
เออจะเป็นคนทำไมจะเป็นคนปากร้ายแบบไม่ทันคิด
อ่า
ก็ได้มาเจอพระเอก
อ่าครับ
พระเอกก็ทำหน้าง่วงๆเนี่ยแหละครับต่อให้พูดอะไรไปก็
ครับ ก็คือพระเอกอ่ะนี่ตัวนี้นะฮะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับหน้าง่วงหน้าง่วง
คือต่อให้ใครว่าอะไรยังไงก็ตาม
ต่อให้นางเอกพูดร้ายยังไงก็ตามพระเอกก็อืม
อืม
ไม่ได้สนใจอะไรพระเอกพระเอกก็เลยอ๋อปิ๊ง
ครับ อย่างนี้เลย
เออมันต้องอย่างนี้เวลาเพราะเวลา
ต่อให้ฉันพูดได้ถมถุยขนาดไหนเขาก็ยังรับได้เฉย
มันเป็นเคล็ดลับเวลาใครถ้าเกิดผู้หญิงพูดใส่คุณแบบถ่มถุยคุณจะต้องนิ่ง แต่อย่าอย่าเชื่อผมเชื่อผม
ครับ
<laughs> คุณไม่ใช่อันนี้อย่าเชื่อผมมาก
ครับ
<laughs> นะครับเรื่องก็อย่างที่บอกไปสู่เสียงจบมันก็จะมีพล็อตของแต่ละเรื่องไปไปเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆตอนแรกเนี่ย spoil กันเลยก็ได้ก็คือตอนแรกจริงๆก็เหมือนจะแบบไม่ยอมรับแหละว่าตัวเองชอบ
อืม
อ่านไปถึงตอนตอนตอนจนจบเล่มเนี่ยยอมรับแล้วชอบ
ว่าเป็นคนชอบผู้ชายแบบนี้
ไม่ใช่คือคือรู้สึกว่ารู้สึกดีด้วย
อ่าครับ
อะไรเงี้ยครับ ก็ ต้องอ่านดูเองต้องบอกว่าพูดพูดยากที่จะอธิบายว่ามันเนี่ย
คือมันจะเป็นเรื่องราวระหว่างคุณหนูปากร้ายกับผู้ชายซื่อบื้อ
ใช่ ใช่มันไม่ได้ซื่อบื้อหรอกเพียงแต่ว่ามันจะมีมันจะมาเฉลยเฉลยท้ายเล่มว่าพระเอกจริงๆก็คิดยังไงอยู่บ้างอยู่แค่ช่วงนิดเดียวเท่านั้นเอง
อ่า ครับผม
นะครับแต่ว่าโดยโดยพล็อตการดำเนินเรื่องเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าถ้าใครชอบแนว love comedy
ครับ
ครับเล่มเล่มนี้ต้องบอกว่าไม่ผิดหวัง
School Life Love Comedy นะฮะ
อืม
เหมาะสำหรับทั่วไป
ทั่วไปครับ
<laughs> โอเคครับ
ทั่วไปครับทั่วไปเชื่อผม
โอเคครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นแบบที่ที่เมื่อกี้ที่มาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
โอ้ยตอนนั้นนี่ก่อนหน้านี้ผมเคยเจอนะพี่ เนื้อเรื่องมาอย่าง dark เลยเหมาะสำหรับเยาวชนนั่งดูปกอีกทีหนึ่งใช่เหรอ
คุณอ่านผิดเรื่องเปล่า
มันมี
โอเค
<laughs> เห็นทวิตเตอร์ของ dexpress ออกมาบอกแล้วขอโทษครับผิดครับ
อะไร <laughs> เอาหน่าเรื่องเล็กน้อยคิดมากนะครับ
อ่า เรื่องเล็กน้อยอย่าใส่ใจ
ก็ คือคือคือต้องต้องเรียนให้ทราบว่าอาจารย์คนนี้ครูเคียวชิน จะฉะเนี่ย
ครับ
อาจารย์อาจารย์คนนี้เนี่ยจริงๆแกเขียนงานเยอะมากนะมีมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
Maid Dragon
เมดดราก้อน
เมดดากอนถ้าถ้าถ้าคนอ่านตามคนนี้จะรู้จักอีกเรื่องหนึ่งของของรู้สึกจะเป็นการจะเป็นอนิเมะมั้ง
ฮะ
ก็ค่อนข้างดังเหมือนกัน
เมดดราก้อน
เมดดากอนลองไปหาชื่อนี้ดู
เป็นมังกรใส่ชุด maid
Yeah yes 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 yes
หรือเป็นมนุษย์มังกรใส่ชุด maid
เป็นเป็นผู้หญิงที่เป็นมังกรใส่ชุด maid เออ
เป็นผู้หญิง ที่เป็นมังกรแบบ Monster Girl หรือเป็นมังกรมาเลยทั้งตัว
เป็นเป็น monster girl monster girl
โอเคโอเคโอเค
มังกรทั้งตัวคงคงคงไม่โมเอะมาก
อ่าโอเคโอเคโอเค
อาจารย์นี้ค่อนข้างเขียนโมเอะครับแต่ว่าแล้วก็การพล็อตการดำเนินเรื่องก็เรียกว่าน่าจะสนุกถูกใจ
ครับผม อ่าครับผม
คนคนอ่านคือผมไม่อธิบายมากเพราะว่าอธิบายมากแล้วเนี่ยอรรถรสอรรถรสมันคงจะหมดหมดไป
จะเป็นแนว Slice of Life ซะซะเยอะ
Slice of Life slice of life ก็จริงๆเป็นพล็อตที่หาได้อ่านอ่านได้ทั่วไปในการ์ตูน love comedy นะของญี่ปุ่นแต่ว่าผมคิดว่าจังหวะในการเขียนก็ค่อนข้างจะเรียกว่าสนุกนะครับแล้วก็
ครับ คือถ้าเกิดพูดถึงไอ้อย่างอ่าลักษณะนี้ดีกว่าว่าฝั่งของการ์ตูนญี่ปุ่นถ้าเป็นสายโฟโคมาส่วนใหญ่มันจะประกอบไปด้วยช่วงชมกับช่วงตก
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้จริงๆคือตั้งใจเขียนยาวแต่ว่าเขียนแบบพล็อตแบบวงโคมะไว้
อ่า ครับ อ
ตั้งใจเขียนืยาวพล็อตยาวพล็อตต่อเนื่องตัวละครโผล่มาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็
ม
ครับแต่แต่ผมคือจริงๆตัว love comedy ที่เป็นยงโคมะมีเยอะนะแต่บ้านเราไม่ค่อยมีใครซื้อมาทำนั่นเอง
อืม อื
นั่นเองจริงๆมันมีการ์ตูนสายจากพวก
ม
โฮบุนชะ
ครับ
สายอินเตอร์พิมพ์เยอะ
ครับ
ก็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 มีการ์ตูนแนวเขาก็ไม่ได้เยอะเหมือนกันนะครับก็ก็อันนี้ก็เป็นทางเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ชอบอ่านแนวนี้
อืม ครับผม
ก็ลองหาอ่านกันได้ก็คืออันนี้วันจำหน่ายเดือนที่ผ่านมา
อ่าครับ ครับผม
ตามเทปนี้นะก็คือเดือนเป็นเดือนเดือนที่ผ่านมา
อ่า ครับผม
อืมนะครับก็ในงานก็หาซื้อได้เลย
ครับ
ครับ
ก็เรื่องนี้นะฮะ โถโถโถแม่คุณหนูนะฮะ โดยทาง dexpress ราคาครับ
ครับผม ราคาขายในงานหกหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท
แพงไหม
ไม่แพง ถูกเลย
ถูกครับ
อืม
เออ
อันนี้นะครับขายในงานนะฮะ
ครับ
ห้าสิบห้าบาทครับผม
ห้าสิบห้าบาท
ลดลดราคาลงมาลดราคาลงมา
นี่คือเหตุผลที่ทำให้ตอนนี้นะฮะ อาจจะมีกระแสในเว็บไซต์ต่างๆนะฮะ ที่บอกว่าร้านหนังสือกำลังจะตาย ตอนนี้น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
ไม่จริงๆจริงๆการ์ตูนที่มีราคาสูงขึ้นเนี่ยร้านหนังสือน่าจะดีใจนะ มันมีแกลบสูงขึ้นถูกไหมล่ะ
มันมีแกปสูง
อืม
ใช่
ขึ้น อ่า
แล้วที่เหลือก็ต้องการการโฆษณาให้ลูกค้าอยากจะซื้อเป็นเล่มเท่านั้นเอง
อ่า
เออ
แต่มาซื้อที่งานสัปดาห์หนังสือนะ มีโปรโมชั่นพิเศษเพียบเลยนะ
ถูกต้องนะครับ แต่
อ่า โอเค ก็แซวๆกันไปนะครับ ช่วงนี้ใกล้สัปดาห์หนังสือกันแล้วนะฮะ อีกเรื่องนึงของผม ผมเป็นแนะนำละกัน เรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ออกจบไปเรียบร้อยแล้ว เก่านิดนึง แต่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย คงเป็นระดับตำนานกันเลยทีเดียวนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่ามิไรนิกิ หรือชื่อภาษาไทยว่าบันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคต ชื่อแม่ง
ชื่อยาวมาก
โคตรยาวเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันว่ามิไรนิกินะฮะ
อืม
ก็เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวของ สมมุติคุณ อ่ะ ต้องงี้ดีก่อนดีกว่าว่า คนญี่ปุ่นบางทีเขาจะชอบมีเขียนแบบไดอารี่ ลงในมือถือ ซึ่งเรื่องนี้ถูกสร้างมาก่อนที่ อ่า พวก iPhone หรือพวกสมาร์ทโฟนเนี่ยจะกระจายไปทั่วทั้งโลก
อืม
เป็นยุคที่ คือนึกภาพออกมาว่าคนญี่ปุ่นจะใช้มือถือฝาพับ
อืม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 
ซึ่ง ตัวสมาร์ทโฟนยุคแรกๆเจาะเข้าญี่ปุ่นไม่ได้เหตุผลข้อหนึ่งคือ
ใช่ใช่
บ้านเขาอะตัวไอ้มือถือฝาพับอะใช้เน็ตได้
อืม
สามารถที่จะเข้าเน็ตได้สามารถรับส่งอีเมลกันได้
อืม
ซึ่งไอ้ระบบทั้งหมดเนี้ยมันคือสมาร์ทโฟนของมันตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
แล้วก็บ้านเขาจะไม่ได้ใช้มือถือแบบเหมือน ที่อื่นในโลกนี้ที่ใช้ระบบซิมเขาจะไปใช้ระบบ
อืม
ซี ดี เอ็ม เอ
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าเกิดบ้านเราสมัยก่อนก็คือตัว Hutch แต่ว่าจะไม่ได้เป็นที่นิยมมากนัก
อืมอืม
แต่คนญี่ปุ่นเองส่วนของตัวที่ตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะนิสัยคือชอบเขียนบันทึกตัวเอง คือเขียนเป็นไดอารี่สั้นๆ ลงบนเว็บไซต์บ้าง ลงบนเน็ตบ้าง
อืม
คล้ายๆกับตอนยุคหนึ่งของเราที่จะชอบทำ blogging กันใน เอ็กซ์ ที อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เรื่องนี้จะพูดถึงว่าคนคนหนึ่ง แต่ละคนในเมื่อชอบเขียนไดอารี่ลงบนอินเทอร์เน็ตแล้ว วันหนึ่ง สิ่งที่คุณเขียนลงบนเน็ตนั้นเป็นเรื่องจริงขึ้นมา จะเป็นอย่างไร
อืม
โดยตัวเอกของเรานะฮะ ก็จะเป็นนี่เลยครับ
ยูกิ
คุณยุกิ
ยูกิ
<laughs> ยูกิเทรุนะฮะสำหรับตัวละครนี้เนี่ยพระเอกของเราอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่อีนี่ นี่ตรงนี้ตัวเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นคนที่ชอบเขียนเรื่องราวบันทึกประจำวันของเขา มิไรนิกิเนี่ย หรือว่าถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษก็จะใช้ตรงตัวคือจะเป็นเอ่อ Future Diary
อ่าเชื่อเตอรี่ใช่
ครับผม ก็จะชอบเขียนถึงเรื่องราวของตัวเองว่าวันนี้ฉันไปทำอะไรมา
อืม
จนอยู่ดีๆวันหนึ่งพบว่าเปิดขึ้นมาปุ๊บ กูไม่ต้องเขียนละ แต่มีบอกเลยว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรบ้าง
อืม
ก็เริ่มงง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ แล้วสิ่งที่เขาพบอีกอย่างหนึ่งคือ มีคนกำลังไล่ฆ่าเขาอยู่
อืม
จนกระทั่งนางเอกของเรื่อง
นางเอก
นางเอกนะฮะ ก็มาช่วยไว้ ซึ่งเป็นสาวป๊อปประจำห้องมาก
สาวป๊อปวะในเรื่องเขียนเป็นสาวป๊อปวะ
ในเรื่องเป็นสาวป๊อปพี่
จริงเหรอวะ
ยูโน่เป็นสาวป๊อป
อ๋อเหรอ
ซึ่งตัวละครนี้ครับ เอ่อ จะเป็นเหมือนกับสาวป๊อปประจำห้องที่ทุกคนก็ต่างหลงไหล
อ๋อ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้มาช่วยไว้พร้อมกับบอกว่า อ้าว เธอก็มีบันทึกอนาคตเหมือนกันเหรอ
อืมอืม
อ่า กลายเป็นว่าสิ่งที่พระเอกได้รับมาคือบันทึกแห่งอนาคตที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสามารถว่าสิ่งที่เขาบันทึกไป ก่อนที่เขาจะบันทึกลงไปเนี่ย เหมือนกับมีตัวบันทึกของเขาเนี่ยในอีก สามสิบ นาทีข้างหน้าหรือว่าในอนาคตเนี่ยโผล่มาในมือถือของเขา
อืม
ทำให้เขาสามารถล่วงรู้อนาคตได้ โดยตัวพระเอกเนี่ยจะชอบบันทึกของตัวเองเอาไว้เรื่องราวของตัวเอง
อืม
ดังนั้น
อืม
เรื่องราวทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องราวของตัวเอง ในขณะที่บางคนอาจจะเป็นอาชญากร ก็จะบันทึกเรื่องราวของการฆาตกรรมของตัวเองเอาไว้
อืม
ดังนั้นเรื่องราวจากอนาคตที่เข้ามาในมือถือเขาคือ เขาจะได้มาว่าเขาไปฆ่าใครมาบ้าง
อืมแต่ตัวนางเอกบันทึกของมันคือ
ตัวนางเอกครับเป็นตัวละครระดับตำนานครับ อย่างที่บอกไว้ตะกี้ว่าในเมื่อได้รับเลือกมาแล้ว
อืม
สิ่งที่นางเอกเลือกบันทึกคือเรื่องราวของพระเอกครับ อีนี่เป็นยันเดเละในตำนานครับ
เป็น stalker
อืม สโต
เป็นระดับ
ตัวจริง
เกอร์
stalker คือถึงแม้ว่าจะเป็นสาวป๊อปก็จริงแต่ว่าความลับของเธอคือชอบพระเอกมากๆ
อืม
แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้ ก็เลยตามแอบอยู่มุม แล้วก็บันทึก เออดูสิตอนนี้เทรุ ไอตอนนี้ยุยุกี้เขากำลังทำอย่างนั้นอยู่ อย่างโน้นอยู่อย่างนี้อยู่
อืม
ดังนั้นเรื่องราวที่ได้จะกลายเป็นเรื่องราวของพระเอกไปอย่างนั้น
อืม อืม
นะครับ โดยแต่ละคนที่ได้รับบันทึกอนาคตนี้เนี่ย เกิดขึ้นจากการที่พระเจ้าองค์หนึ่งบอกว่าเขากำลังจะตายแล้ว
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องหาผู้สืบทอด วิธีในการหาผู้สืบทอดของเขาคือ ใคร ที่เป็นคนเหลือรอดคนสุดท้ายจะได้กลายมาเป็นพระเจ้าแทนเขา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครยอมทำอะไรเลย สุดท้ายโลกจะค่อยๆล่มสลายไป
ใช่ใช่ครับ
นะครับผม ดังเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำให้อ่านกัน นอกจากการที่จะได้มาดูเรื่องของ คือเป็นลักษณะแนว Battle Royale คือหลายๆคนก็จะเข้ามาสู้กัน
อืม
นอกจากมีเรื่องของการชิงไหวชิงพริบแล้วนะครับ
อืม
เรายังได้เห็นความรักใสๆนะครับ ระหว่างพระเอกและนางเอกคู่นี้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ คุณอย่าโกหกผ่านสื่อได้ไหม
นางเอกประเภทที่แบบว่า
ใสตรงไหน
ฉันจะปกป้องเธอเอง
อืม
ด้วยการไม่ว่าใครที่จะทำร้ายพระเอกมา ไม่เป็นไรนะยุกี้ฉันจะปกป้องเธอเอง หยิบมีดมาคว้าปาดคอมันทุกคน
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนตอนทำต้องทำรูปต้องมีรูปตัวมีมในในในรูปมาใช้ด้วยนะที่เป็นทำหน้าอย่างเงี้ยคนใช้เยอะ
ครับ คือมันตอนช่วงที่ตัว
เรื่องนี้ดัง
มังงะออกมาเนี่ยก็ดังแล้ว เพราะว่าตัวละครตัวนี้ตัวนางเอกของเราเด่นมาก
ๆอืม
ซึ่งตอนท้ายก็จะบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมและยิ่งอ่านไปจะยิ่งรู้สึกว่า อีนี่แม่งไม่โรคจิตธรรมดา
สุดยอดครับสุดยอด
อีนี่แม่งโรคจิตของโรคจิตอ่ะ หนังของอัลเฟรดฮิตคอกยังสู้ไม่ได้อ่ะ ซึ่ง ตัวมีมต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากตอนที่ทำเป็นอนิเมะแล้วเนี่ย ก็ออกมาเยอะเช่นเดียวกันนะฮะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำให้อ่านกันออกมาโดย Siam Inter Comics ทั้งหมด สิบสอง เล่ม แล้วก็จะมีภาคเสริมอีก สอง เล่ม จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใกล้งานสัปดาห์หนังสือ เดินไปที่บูธแล้วตามหา มิไรนิกิหรือว่าบันทึกอนาคตได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไม่ บันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคตนะครับผม
นะเกมล่านะอนาคต ก็ มีฉบับแอนิเมชันก็มีนะ
ฉบับอนิเมะก็มีแล้ว
ไม่ใช่แอนิเมชันก็ดูดูได้ทาง Deck Channel
ชงมาให้ขนาดนี้
นะครับมีให้ดูทาง Deck Channel นะครับดี
นะครับหรือ
วี ดีดี วี ดี ก็มี
ครับ
ออกขายแต่ไม่รู้ยังเหลือหรือเปล่า
ยังเหลือหรือเปล่าไม่ชัวร์นะฮะ
นะครับก็ แต่ผมจำไม่ผิดเรื่องนี้
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีเป็นคนแสดงได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมีไหม
มี live action ครับผม
มีเวอร์ชัน live
มีไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
action เป็นละคร
ใช้ใช้เป็น Another ใช้เป็นคำว่า Another คือเป็นโลกคู่ขนานอีกทีหนึ่งนะครับ
Another ใช่ป่ะ อ๋อ
อ่าจะเป็น
พล็อตเดียวกันทำได้หลายอย่างเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งตัวนี้เองก็อนิเมะกับตัวมังงะก็จบไม่เหมือนกันด้วย
อืม อืม
จบใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกัน
อืมอืม
รวมไปถึงตัวละครต่างๆเนี่ย มีทั้งหมดคนที่ถือบันทึกเอาไว้มีทั้งหมด สิบสอง คน
อืม
แล้วก็มีเพิ่มด้วย
อืม
อ่า แล้วก็ตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็น Love Triangle นะฮะ อยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ
<laughs>
รวมไปถึงความรักที่ตัวละครยูโนะมีต่อยูกิ
ยุกี้คุณจะไปหลอกคนเข้าหา
จะเป็นแบบไหน เฮ้ยผมว่ามันเป็น
สื่อได้ไหม
เป็นเรื่องราวรักใสๆมาก
เกิดเกิดคนเขาไปอ่านแล้วเนี่ยเกิดเขาไปทำตามแล้วเดี๋ยวก็มาโทษการ์ตูนกันอีก
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ
เหมาะสำหรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปครับ แปะเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อโอเค
ครับผมก็หาซื้อกันได้ตอนนี้ออกมากันครบแล้วครับ
อืม
อ่ะก็จบไปแล้วนะฮะ ทั้ง สาม เรื่องของเราในวันนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะฮะว่าขออนุญาตลดสเกลลงมานิดนึง เพื่อให้รายการของเราเนี่ยสามารถออกได้ถี่ขึ้น และทุกคนจะสามารถที่จะได้รับชมรายการของเราอย่างจุใจและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
อืม
อ่ะก็ยังไงก็ตามใกล้งานสัปดาห์หนังสือแล้วนะฮะ สามารถไปพบกับ Deck Press ได้ที่บูธ
วาย ศูนย์สอง
และ Luckpim ที่
วาย ศูนย์สาม ครับ
Deck Press มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้าง
ก็ปีนี้มีโปรโมชั่นในเรื่องเราปีนี้เราเปลี่ยนโปรโมชั่นละไปเป็นซื้อซื้อแบบเป็นขั้นบันไดเหมือนกัน
ครับ ครับ
ซื้อครบ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับก็จะมีของแถมแตกต่างกันไปยิ่งซื้อเยอะได้ยิ่งได้เยอะขึ้นเรื่อยๆไม่มีไม่มีแบบต้องเลือกอีกแล้วนะครับ
อ่า ครับผม ครับ อืม
ส่วนส่วนของเป็นเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามเทปต่อไป
อ่า ได้ที่เว็บไซต์ เออได้ที่
อ่า Facebook Facebook ก็ได้
Facebook
Facebook เด็กขับอ่า dexpress ครับนะครับได้เหมือนกัน
เด็ก มีทั้ง Dex Club แล้วก็
เด็กขับนั่นคือจะได้ขับเด็กเด็กเด็กเพจขับเป็นส่วนสำนักพิมพ์
ครับ
เด็กเพจขับ
ครับ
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 <laughs> ส่วนทาง Luckpim ครับโปรโมชั่นครับ
ครับผม โปรโมชั่นนะครับ ทุกคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วกับขั้นบันไดนะฮะ อ่า ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็
ครับง่าย
ส่วนเสริม อ่า เรื่องของการจับฉลาก
ครับ
นะครับผม Lucky Draw นั่นเองนะฮะ ทุกๆ สามร้อย บาทได้ หนึ่ง ครั้ง รวมไปถึงของแถมพิเศษที่ไปกับเล่มต่างๆด้วย
อื
นะครับผม
อืม
ม
อ่า คือจัดเต็มซื้อไปได้ขนกลับบ้านไปเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ box set แรกของทาง Luckpim เอง
นั่นคือ
คลังสยองครับผม
โอ
อ้
บล็อกเซเป็น
ื
อ่า เป็นก
ไม้เห็นเห็นรูป
ม
ล่องไม้ครับผมกล่องไม้สนอย่างดี
เห็นกล่องไม้ อืม
แล้วคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ล่ะครับ
นะฮะ
ซื้อบล็อกต่างหาก
อ๋อตัวกล่องนี้นะครับผมจะเป็นกล่องและของแถมพรีเมียมด้านใน พร้อมกับเล่มจบที่เป็นเล่ม สิบเอ็ดเท่านั้น
อ๋อโอเค
คนที่ซื้อก่อนหน้านี้ก็คือ หนึ่งถึงสิบ ก็สามารถเอามาใส่กล่องนี้ได้เลย
นี
อ๋
่
อ่า
ไม่มีหักหลังคุณต้อง
อ
ไม่มีหักหลังนะครับผม
นึกว่ามาถึงเสร็จปุ๊บแล้วหลังแอ่นกันเลยทีเดียว
เออ
สนนราคาที่ หกร้อยหกสิบหก บาท
สุดยอด
ครับ
นะครับ
สุดยอด
ผม
ผม
สุดยอด
คลังสยองนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วเทนเขาล่ะครับ
เทนเขาอะครับ ทำไม่ทันครับ
<laughs>
จริงใจมาก
บ้าพูดอย่างนี้ออกอากาศไปเดี๋ยวสาวๆฟังขึ้นมารู้สึกไง
ฮะ อ้าว ก็ถ้าเกิดบอกว่ามีขายในงานและเป็นในงานไม่มีล่ะ
อื
ดราม่า
อ่าใช่ไหมครับผม
ม เดี๋ยว
ดราม่า
อ่า
จะดราม่านะฮะ
เราก็รอติดตามก่อนละกันเนาะใน
ครับ
ทาง Facebook ของทาง Luckpim เองนั่นเองครับผม
แต่ผมรู้สึกว่าเทนเขาเนี่ยอันนี้พูดแบบนอกรอบ
ครับ
ผมว่าเทนเขานี่อนิเมะแน่เลยอะ
เอ่อ ขนาด Love State เป็นมาแล้วนะฮะ
ครับ
เพราะเพราะผมเห็น
ผมก็ฟันธงนะครับ
ผมเห็นสินค้าออกเยอะมากตอนนี้เทนเขา
ใช่ครับ
อืม
เริ่มเริ่มทยเริ่มทยอยออกแบบไม่น่าเชื่อ
กู๊ดเยอะมาก
มันเป็นกระแส
มาถ้าถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าอนิเมะชัวร์ฟันธงเลย
อ่า
ในแม้ไม่ใช่วงในก็ฟันธงได้ของออกเยอะมากตอนนี้
ครับผมเพราะวงในของวงในของ
ครับ
วงในนะฮะอาจจะบอกมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
<laughs>
อืม
กำลังใส่โม่งอยู่ด้วยหรือเปล่า
แต่ก็ นะเออไม่ใช่นะอย่าไปพาดพิงเขาที
เฮ้ยไม่ได้บ้านปีใคร
อ๋อเหรออ่าฮะ
แต่
อ่า
ก็รอติดตามกันแล้วกัน
ผมสงสัยว่าเป็นอนิเมะแล้วจะเป็นยังไงนะ
เออ
เทนไอตอน Love Stage ผมไม่ได้ดูถึงตอนหลังๆมีถึงตอนป่าชาดาไหมฮะ
อ๋อ Love Stage นะครับผมช่วง ช่วงฉากอัศจรรย์นะครับผม
อ่าใช่ครับบทอัศจรรย์นะ
ก็ใช้ฉากบทอัศจรรย์แบบในละครไทยอะครับผมว่าปุ๊บปุ๊บกล้องจะ pan ไปที่โคมไฟ
อ่าแล้วก็ดอกไม้ร่วงอันหนึ่งปื้อ
อ่า อ่าอะไรอย่างนั้นอารมณ์พี feel นั้นตอนเช้ามาทั้งสองคนก็อ่าแหละ
ครับ ครับ
อยู่ด้วยกันจบอ่า
อ
มันคง
ประมา
ืม
เป็นฉากที่ประทับใจผมมากว่าแช่น้ำร้อนแล้วบอกโอ้
ณนั้น
รู้สึกร้อนมาถึงข้างในเลย
อืม
น้ำร้อนมันเข้าไปในรูแกได้ยังไงวะ
อย่าอธิบาย
คุณไม่ควรจะอธิบายอย่างนี้ออกสื่อไปนะ
อ๋อไม่ไม่ไปดูกันเอาเองผมไม่รู้มันคืออะไร
เออ อันนั้นอันนั้น Love Stage เหรอ
นั่น Love Stage
คุณอ่านแล้ว
คุณอ่านด้วยเหรอ
ครับ
อ่านแล้วเหรอครับ
ทำไมอะครับ เทนเขาว่าอ่านครับ แต่ไม่คิดครับว่าเทนเขาจะไปโดนครับ
เอาเหรอครับ
ครับ
อ๋
อ๋
ก็ดู
อ
ก็ดูเรื่องมัน
อ
ดูจิตวิทยาอ่ะ
สามารถติดตามรับชมรายการของเราได้นะครับ ผ่านทางเอ่อ YouTube ของเรานะครับผม search หาคำว่า GuShowDa เลยนะครับ G U S H O D A นั่นเองนะครับผมหรือทางเว็บไซต์ของเราตอนนี้มีแล้วนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท GuShowDa ดอท คอม นะครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้วรวมไปถึงแป๊บหนึ่งลืมไป เฟซบุ๊ก ดอท คอม BaKaToon นั่นเองนะครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้วเอาไว้เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ